ไม่ใช่อะไรนะ เวียนหัวนิดนึงเมื่อกี้ ดีใจมากนะครับวันนี้ ที่ผมลดน้ำหนักทันวันนี้นะครับ ดีใจมากเลย เพราะว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้เนี่ย เราพูดตรงๆว่าเราไม่คิดว่างานนี้จะจัดได้แล้ว และเราคิดถึงทุกๆคนมากๆนะครับ อะไรนะ คิดถึงเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่ Tilly Birds คิดถึงทุกคนมันถึงทุกคนบ้างไหมครับ ข้างในได้ยินเสียงผมไหมครับ โอเคดูเหมือนไม่ค่อยได้ยินฮะไม่เป็นไร คิดถึงทุกคน อ่ะเขาได้ยินแล้วโอเค วันนี้ ทุกคนมาเยอะมาก ดีใจมากนะครับ ทดสอบได้ไหมว่าคิดถึง Tilly Birds มากแค่ไหนครับ ส่งเสียงได้ไหมครับ พวกเราก็ คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ ถ้างั้นช่วยกันส่งความคิดถึงนะครับ ให้กันและกันส่งถึงกันวันนี้นะครับ ร้องให้ดังที่สุดให้ดังทั่วสยามเลยนะครับทุกคนรู้ว่าต้องร้องว่าอะไรนะครับ